สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พี่เดือนก็จะพามาดูตะบองเพชรหรือว่าแคคตัสนะคะปลูกไว้หน้าบ้านข้างๆบ้านนี่เอง นี่ค่ะ เยอะแยะมากมายเลย ก็คือตอนแรกก็ซื้อมาต้นสองต้นแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ซื้อมาบ้างขอบ้างเนี่ยค่ะ จนตอนนี้ก็เลย พี่เขาเปิดขายเนาะนี่ อันนี้คือมาริโอ นะคะ มันแต่ต้นนี้มันจะพิเศษตัวอย่างหนึ่งมาริโอปกติมันจะต้องเรียบๆเป็นเรียบๆมันๆไปเลยแต่อันนี้มันเป็นคลื่นๆเห็นไหมคะ อันนี้มันคือเป็นความแตกต่างของมันก็เลยทำให้ราคาแพงด้วยนะคะต้นนี้พี่ นี่ค่ะ แล้วมีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ มีทั้งแต่ราคาที่แบบถูกๆแล้วก็แพงมาก นี่ต้นนี้ลักษณะคล้ายกิ่งจีน ก็ได้ยินข่าวแพงเอาเรื่องอยู่นะ แล้วต้นนี้ดูเหมือนธรรมดานะคะทุกคนแต่ว่าท่านผู้ชมเห็นไหมคะมันจะมีด่างๆนิดนึง พี่เขาบอกว่าพันต้นจะมีสักต้นหนึ่งต้นนี้ นะคะ นี่ ค่ะ แล้วอันนี้ก็คือมะพร้าวทะเลทรายแต่มันจะแตกต่างตรงที่เห็นไหมคะทุกคน มันจะมีหลายหน่อแต่หลายอันนี้พวกนี้จะมีแค่หน่อเดียวหัวเดียว นะคะมีหน่อเดียวหัวเดียวแต่ต้นนี้มีหลายหน่อ นี่ แคนตัสหรือว่าตะบองเพชรเนี่ย ยิ่งอะไรนะยิ่งแตกต่างยิ่งต่างไปจากสายพันธุ์เดิมยิ่งแพงนะคะ ท่านผู้ชมลองหามาปลูกดูเนาะ อันนี้คือเก่งจีนด่างค่ะ มันไม่ได้ด่างเพราะว่าอดน้ำหรือว่าอดไม่มีแสงนะคะมันด่างด้วยตัวของมันเองเลยอันนี้ นี่ค่ะ มีเยอะมาก นะคะ นี่แล้วเจ้าต้นนี้ไม่ใช่5ต้นมาปลูกรวมนะคะท่านผู้ชมมันเป็นต้นเดียวเลยอะค่ะแล้วก็แตกขึ้นมา สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้พี่เดือนก็เลยพาชม ตะบองเพชรหรือว่าแคนตัสที่ปลูกไว้ริมบ้านหน้าบ้านนะคะ เนี่ยค่ะที่ รั้วหน้าบ้านห้อยๆไว้นะคะไม่ต้องรดน้ำมาก ก็สวยแล้วนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามแล้วก็เยอะแยะเลย บางต้นเขาอาจจะคล้ายกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่พันธุ์เดียวกันนะ อันนี้คือไดโนเสาร์ คล้ายๆกับทะเลทรายนะคะมะพร้าวทะเลทรายแต่ไม่ใช่ เห็นไหมคะ ยังไงทุกคนก็ลองไปหามาปลูกดูเนาะ เพราะว่าแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์แต่ละชนิด เขาก็ให้ความสวยงามที่แตกต่างกัน ถ้ายังไงหลายๆคนลองไปหามาปลูกดูนะคะ เป็นความชื่นใจเล็กๆค่ะสวัสดีค่ะ